โรเซ่ค่ะขำใหญ่นะคะลิซ่าค่ะโทรหาแล้วบอกว่านะคะขอให้ทำสิ่งนี้ค่ะแต่เสียใจจริงๆนะคะที่โรเซ่ค่ะทำให้ไม่ได้เอ๊ะมันคืออะไรนะคะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะส่วนเมื่อคืนนี้นะคะก็มีความเคลื่อนไหวค่ะ วาย จี เขามีเซอร์ไพรส์นะคะปล่อย Dance Practice ออกมาค่ะเรียกว่าชุดแซ่บไม่มีแผ่วเลยนะคะสำหรับน้องลิซ่าค่ะมาโซโล่เดี่ยวครั้งนี้นะคะชุดแจ่มตลอดค่ะแต่ว่านะคะเวลาที่เธอนะคะยกแขนนี่สิคะแม่ๆนี่หัวใจจะวายกันเลยทีเดียวนะคะไหนใครเป็นมั่งนะขอเสียงหน่อยค่ะแต่ท่าทางของน้องลิซ่านะตอนที่ซ้อมเนี่ยดูเธอค่ะมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะน้องแชงค่ะเธอก็ให้สัมภาษณ์กับ Vogue ด้วยนะคะก็มีเป็นคลิปเนาะเบื้องหลังค่ะขณะที่เธอกำลังแต่งตัวนะคะก่อนที่จะออกไปงาน Met Gala ค่ะแล้วก็เล่าว่าค่ะลิซ่าค่ะโทรหาเธอด้วยนะคะเมื่อรู้ค่ะว่าเธอค่ะกำลังจะออกไปงานใช่ไหมแล้วก็บอกว่านะคะให้ถ่ายรูปนะกับคนดังๆที่นั่นนะมาให้เธอดูด้วยนะคะโอ้ยโรเซ่ค่ะก็ขำใหญ่นะว่าเอ๊ะจะทำอย่างนั้นได้ยังไงนะคะไปงานแบบนี้คนดังๆเขาก็ต้องแบบว่า keep cool keep cool อะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหมล่ะแต่เอ๊ะหนูลืมไปหรือเปล่าคะว่าตัวหนูเองนะคะก็ดังมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอนที่ไปงานในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น best look ของงานด้วยนะคะแหมน่าเสียดายจริงๆค่ะที่น้องลิซ่าเนาะก็ไม่ได้ไปงานในครั้งนี้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะว่ายุ่งเกี่ยวกับโซโล่ของเธอที่กำลังจะออกหรือเปล่าซึ่งก็เห็นหลายคนก็เสียดายเนาะจริงๆก็เสียดายตั้งแต่งาน Andam Award ไปแล้วอะค่ะแต่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าปลายเดือนนี้นะจะมีงานคล้ายๆกับปาร์ตี้นะคะของงาน Andam เขาด้วยค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะชนกับการโปรโมทนะคะเพลงของน้องลิซ่าด้วยหรือเปล่านะคะเออจะได้ไปกับเขาหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันค่ะเพราะว่า วาย จี ก็ไม่เคยบอกอะไรล่วงหน้านะขนาดว่าโรเซ่เนี่ยจะไปงาน Met Gala นะคะเขาก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเราก็ไปเห็นอีกทีก็นู่นแล้วค่ะอยู่ที่สนามบินแล้วอะไรประมาณนี้นะคะก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะเมื่อคืนนี้นะคะก็เห็นเธอนะคะมาให้สัมภาษณ์แล้วก็มีโมเมนต์ดีๆน่ารักน่ารักนะของคู่นี้ค่ะมีการห่วงใยและมีโทรหากันด้วยนะคะลิซ่าน่าจะเป็นห่วงอยู่เหมือนกันเนาะเพราะออกงานใหญ่ขนาดนี้นะคะโรเซ่ก็น่าจะมีตื่นเต้นบ้างละค่ะก็น่ารักน่าเอ็นดูนะคะทั้งคู่ค่ะแอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า